Veriyor canım, güzel
อู้ โอ้โหนี่คือชานะคะเนี่ย ชานะเนี่ย ชาดำชาดำ
Facebook,
น้องดื่มน้องชอบดื่ม
Para kazanmıyorum.
เก่งกว่าโจเซฟ
Hayır hayır.
เก่งกว่าโจเซฟอีกโจเซฟแบบเพิ่งจะมาดื่ม ตอน
Direkt
13 2ขวบ เด็กขวบครึ่ง เด็กขวบครึ่งดื่มชาแล้ว Don't have problem เลยไม่มีปัญหาใช่ไหม
Bir de Serhat'tan video sayısına göre herhalde.
โอ้โห เด็กดื่มชาตอนขวบครึ่งเยอะ
A half
ชาอุ่น อุ่นอยู่เลยอุ้ยอุ่นอยู่เลยชา นี่คือชาดำตุรกีนะคะ แล้วน้องคือดื่มชา น้องชอบดื่มชาค่ะอู้ห่วงด้วย
Hatice alıyor, yerine bırakıyor.
Adamın şeyini neye alıyor?
ท้องเนี่ยห่วงด้วยเนี่ย
Bak bak bak.
ดื่มชาเนี่ยดูนี่คือชาดำนะคะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวน้องจะดื่มนะน้องชอบดื่มนะเนี่ย เด็กขวบครึ่งนะดื่มชาดำดื่มเขาบอกดื่มได้
Çayına.
ชอบดื่มนะเนี่ย
Orada bir şey yok ya.
อุ่น
Baktırma oraya.
İç iç iç. İç.
อ่ะเนี่ยเขาดื่มแบบนี้ไม่ดื่มกับแก้วชานะ ดื่มแก้วชาลำบากดื่มขวดนมเพราะว่าเขาเพิ่งอายุขวบครึ่งอุ้ยดื่มชาดำ
Afiyet olsun.
แล้วเขาไม่ขมเหรออ่ะ
Elimi kıracağım.
วัน
Şebek.
Ne oldu bu mutluluk ne ya?
Bunları yemez, çok sert mısırlar.
Getir sen mısırları.
Çatır çatır yiyor ya.
O mısırı çok sevdi ya. Mısır hiç yemedi, yemez dedim ben ama ya çok mısır istiyor.
Al, al kaseyi gel, al kaseyi. Kaseyi al gel buraya. Sen
Orada yok mu şey? Sizin masada?
Öyle
อ่ะ
Ha, ben aldım elma, yedim bile.
Bak. Alparslan. Bak. Kimin?
โอ้ชอบไม่ชอบดื่มมาแล้ว ดูดื่มหมดแล้ว โอ้โห เกลี้ยงตับ
Bitti. Bitti. Götür.
แบนเด้
Bak.
แบนเด้
Beş.
<laughs> Again. <laughs>